เหล่าเพื่อนร่วมชั้น เมื่อเราพบเจอกับสิ่งประหลาดเราควรปก เราควรป้องกันตนเองยังไง มาต้อนรับสมาชิกของทีมคริมสันเพื่อมาอธิบายให้เราฟังกันเถอะ นั่นคือนักล่าผีทีมคริมสันใช่ไหม พวกเขาควรอยู่ในระดับบีแล้วใช่ไหม ฉันได้ยินมาว่าทุกคนในทีมมีทักษะที่แข็งแกร่งมาก อ่า ถ้าฉันปลุกทักษะขึ้นมาได้ก็อยากจะเข้าร่วม องค์กรผู้ใช้ทักษะ ในชีวิตที่แล้ว ฉันเป็นเพียงคนธรรมดาที่สมัครเป็นสมาชิกของทีมล่าระดับเอ มีโอกาสครั้งนี้ที่สองแล้วฉันไม่คิด ฉันไม่เคยคิดเลยว่าสุดท้ายฉันก็ยังเป็นคนธรรมดาอยู่ดี แต่ตอนนี้ถ้าฉันไม่เดินตามรอยชีวิตที่แล้ว และย้ายโรงเรียนมาเมืองนี้ฉันจะเอาชีวิตรอดได้ไหมนะ ตั้งแต่คืนนิรันดร์เกิดขึ้น ผีแบบสุ่มได้ปรากฏตัวขึ้นในโลก การปรากฏตัวของพวกมันทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น มาคุกคามมนุษยชาติ หือ เกิด เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไร มันอาจจะเป็นเหมือนแบบนี้ เหตุการณ์ประหลาดที่เรากำลังเผชิญ ช่างโชคร้ายซะจริงๆ ที่มาเจอเรื่องแบบนี้ในขณะที่พยายามหาคะแนน โดยการบรรยาย อย่าตกใจไป ตอนนี้ผมได้ขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าแล้ว สิ่งที่พวกคุณต้องทำคือ พยายามเอาตัวรอดให้ได้ สามสิบ นาที ใครจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วจะเหลือผู้รอดชีวิตอยู่กี่คน ขอให้ทุกคนโชคดี วิ่ง ฉันจำได้ว่าชีวิตที่แล้วไม่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่โรงเรียนนี่นา ตราบใดที่ฉันเปลี่ยนการกระทำของฉัน หลายสิ่งก็จะแตกต่างออกไป เฮ้ คุณต้องการอีกคนสำหรับทีมของคุณไหม พาผมไปด้วยสิ อืม นายรู้ว่าถ้าอยู่ข้างฉัน มันจะปลอดภัยที่สุดใช่ไหม หืม ท่าทางที่สงบของนายค่อนข้างดี แต่โชคไม่ดีเอาซะเลยนะ ยังไงนายก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดา นายไม่สามารถทำอะไรได้ในสถานการณ์นี้ คนธรรมดาก็สามารถรอดได้ตราบใดที่พวกเขาเข้าใจรูปแบบการฆ่าของผี นอกจากนี้ในกรณีเกิดวิกฤต คุณต้องใช้เหยื่อล่อเพื่อทดสอบน้ำใช่ไหมล่ะ ผีตัวนี้สามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ ไม่ทราบพื้นที่ครอบคลุมและแหล่งที่มาของสนามแม่เหล็ก จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครตาย ตอนนี้ผมขอตัดสินว่าเป็นการฆ่าแบบสุ่ม ยังไงก็ ยังไง เอ๊ย ยังไม่มี ยังไม่รู้วิธีการฆ่า ดูจากการอยู่รอดในปัจจุบันของครูและนักเรียน ผีตัวนี้มีประสิทธิภาพในการฆ่าไม่สูงมาก เด็กคนนี้เป็นแค่นักเรียนมัธยมต้น ทำไมเขาถึงได้ใจเย็นและสุขุมขนาดนี้ อยู่ใกล้ๆฉันไว้ล่ะ เพจมังกรสายฟ้า ชิ เจ้าพวกโง่นี่ พวกเขาไม่เคยดูรายการเกี่ยวกับการศึกษาในโทรศัพท์เลยรึไงกัน ตอนนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของการฟื้นตัว ความสยองขวัญและคนทั่วไปก็ไม่รู้วิธีการรับมือกับมันยังไงล่ะ รูปแบบการฆ่าของผีตัวนี้ยังเป็นยังเป็นไม่ทราบ แต่ด้วยผู้คนจำนวนมากที่มารวมตัวกัน ย่อมต้องมีบางคนที่ต้องตามความต้องการของมัน ถ้ามีใครตายในกลุ่มคนและทำให้เกิดความตื่นตระหนก มีแต่จะนำไปสู่ความโกลาหลและตายกันมากขึ้นเท่านั้น ถ้าผีตัวนี้เป็นประเภทที่เติบโตได้ คนพวกนี้ก็เหมือนกำลังป้อนอาหารเข้าปากผี ไม่แปลกใจเลยที่จางไคบอกว่าพวกเขาเป็นภาระ หยุด มาเอ๋ยหือ ใช้งานทักษะ ผมขอแนะนำว่าอย่าใช้ทักษะของคุณบ่อย บ่อย เพราะมีแต่จะทำให้ร่างกายของคุณเสื่อมสภาพเร็วขึ้น เขาสามารถติดตามฉันเข้ามาในพื้นที่ที่มืดแบบนี้ได้ด้วยงั้นเหรอ แต่ตอนนี้เราหลงทางกันแล้วนายมีความคิดอะไรบ้างไหม ผีสามารถจัดการกับสนามแม่เหล็กและส่งผลต่อความเป็นจริงได้ ตอนนี้ที่บันไดผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กหรือภาพลวงตา ถ้าเป็นภาพลวงตาแสดงว่าผีตนนี้ไม่ใช่ระดับสูง วิธีการทดสอบนั้นง่ายมากๆ สนามแม่เหล็กที่เกิดจากผีสามารถเปลี่ยนแปลงและแทรกซึมได้เกือบทุกอย่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถส่งผลกระทบได้ ทองคำ เจ้าบ้านี่ แกรู้แกรู้ไหมว่าตอนนี้ทองคำมันราคาแพงแค่ไหน ดูเหมือนว่าผีตนนี้ไม่นี้สามารถสร้างได้เพียงภาพลวงตาเท่านั้น แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการมีอยู่ของจริงบันไดได้ ถ้าความแข็งแกร่งของผีตนนี้ถูกกำจัดไว้ที่เท่านี้ มันก็จะรับมือได้ง่ายมากกว่า หากคุณมั่นใจเพียงเพราะเหตุผลนั้น ผมอาจจะเลือกคู่หูผิดคนก็ได้ อย่างแรกรูปแบบการฆ่าของผีตอนนี้คือยังไม่ทราบ สอง แม้ว่าผลการทดสอบทองคำจะเป็นแค่ภาพลวงตา แต่ก็ยังไม่มีการทดสอบว่ามีเพียงทองคำเท่านั้นที่จะรับผลหรือเปล่า สุดท้าย ถ้าเราร่วมมือกัน ผมรับบทเป็นคนทดสอบและเหยื่อล่อได้ แต่เพื่อแสดงความจริงใจของคุณ คุณควรบอกผมเกี่ยวกับทักษะของคุณ ฉันยอมรับว่านายพูดถูก แต่การเยาะเย้ยของนายมันทำให้ฉันรู้สึกโกรธ ทักษะของฉันคือดวงตาศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ฉันมีทักษะในการขุดค้นและสอดสองแบบ อย่างแรกคือการสืบหาแหล่งที่มาของร่องรอยผีในสถานการณ์ปกติ และอีกทักษะหนึ่งคือการยั่วยุผีเป็นเวลาชั่วคราว ทักษะที่ตื่นขึ้นพวกนั้นเป็นสกิลสนับสนุนเท่านั้นเหรอ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องปรบมือแล้ว เดินตามทางที่ผมเดิน ถ้าผมล้มลงระหว่างทาง เตรียมตัวที่จะดึงผมขึ้นมาทุกเมื่อด้วย ชายคนนี้เขาเป็นแค่คนธรรมดา แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกปลอดภัยเมื่อเขาเป็นหัวหน้ากันนะ หยุดก่อน ฉันสัมผัสได้ว่าการต่อสู้ เอ๊ย ฉันสัมผัสได้ว่าการต่อต้านแบบพื้นที่รุนแรงมากโดยเฉพาะสถานที่ ตรงนั้น ในห้องนั้น ไปกันเถอะ รอก่อน ใช้ทักษะดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของคุณมองไปรอบ ๆ ซะก่อน ไม่คิดว่าตาของฉันเป็นไฟฉายหรือไง นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขากำลัง ก็ได้ พวกนั้นมัน ซากศพ ลองดูวิธีที่พวกเขาตายใกล้ ๆ หน่อย พวกเขากำลังจับคอของตัวเอง ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ล่ะ เป็นน้ำ น้ำเหรอ สิ่งเดียวที่ผมคิดได้คือน้ำที่หยดลงมาบนคอพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาอาจจะเผลอไปสัมผัสคอ ดังนั้นวิธีการฆ่าของผีตัวนี้น่าจะเป็นการสัมผัสน้ำที่หยดลงมาจากเพดาน อย่างน้อยสิ่งที่นี้ก็ควรเป็นหนึ่งในวิธีฆ่าของมัน ชายคนนี้เพียงแค่ดูจากดูภาพรวมก่อนหน้าก็อนุมานวิธีการฆ่าของผีได้แล้วงั้นเหรอ ผีตัวนี้สามารถเติบโตได้ซึ่งดูได้จากเสียงของหยดน้ำที่มันหยดบ่อยขึ้น ผมขอแนะนำให้คุณแจ้งสมาชิกในทีมของคุณระวังหยดน้ำเอาไว้ด้วย สมาชิกในทีมของเราจะมาถึงในอีกประมาณสิบนาที สิบนาที ใครจะรู้ว่าผีมันจะเติบโตได้ไปถึงไหนล่ะ ฆ่าคนไปมากเท่าไหร่ ตอนนี้เราทำได้แค่เสี่ยงดูว่าหยดน้ำต้องสัมผัสผิวหนังถึงจะตายเท่านั้น ตอนนี้ให้ผมสอบลองทดสอบเถอะ เอ๊ะ หา ดูเหมือนว่าต้องสัมผัสผิวหนังถึงจะมีผลเพราะงั้นไปกันเถอะ ก้าวให้ดีหยดน้ำมันจะตกลงเร็วขึ้นเรื่อยๆ จิตใจของชายคนนี้แข็งแกร่งถึงขนาดไหนกัน ถ้าการเสี่ยงของเขาพลาดนั่นจะหมายถึงความตาย ค้นหาที่ตายจริงๆ ขวดสีทองนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นภาชนะไว้สำหรับผนึกผี หลังจากความหวาดกลัวอันไร้ที่สิ้นสุดคืนชีพขึ้นมา ยังมีคนกล้าปิดเปิดภาชนะทองคำที่ผนึกถูกผนึกไว้อยู่อีกเหรอ หน่วยกู้ภัยจะมาถึงในอีกกี่นาที เก้านาที แล้วทักษะของคุณสะกดผีไว้ได้นานเท่าไหร่ ห้านาที คือขีดจำกัดของฉันแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครคอยสนับสนุนเพื่อจับมันได้ หากเราสะกดมันโดยประมาท การหลบหนีคือหนทางเดียวเท่านั้น เริ่มสะกดหลัง เริ่มสะกดมันหลังผ่านไปสี่นาทีได้เลย ตอนนี้เราต้องหาทางเอาตัวรอดในสี่นาทีนี้ให้ได้ก่อน หยดน้ำเริ่มตกเร็วขึ้นมากเรื่อยแล้ว เสื้อโค้ทคงจะเปียกในไม่ช้า และถ้าเขา และถ้าช้าพวกเขาล่ะ บ้าหรือเปล่า คุณไม่เห็นเหรอว่าเสื้อผ้าบนพื้นมันเปียกมานานแล้ว ในเสื้อของผมก่อน และเมื่อมันถึงขีดจำกัด เราสามารถเปลี่ยนเป็นเสื้อโค้ทของคุณได้ และคุณยังมีเสื้ออีกตัวใช่ไหม หนึ่งนาทีผ่านไป พร้อมนะ สองนาทีผ่านไป เปลี่ยน ใกล้ถึงสี่นาที สาม สอง หนึ่ง สะกดมัน เปิดใช้งานทักษะดวงตาศักดิ์สิทธิ์